คือพี่เรียนมหาลัยตอนอายุสิบหกอะฮะ คือเรียนปีหนึ่งตอนอายุสิบหกเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงวัยรุ่นตอนต้นที่มีอิทธิพลต่อความคิดเรามากๆอยู่ในมหาลัยหมดเลยครับ แล้วก็มหาลัยช่วงนั้นน่ะทำกิจกรรมเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม พี่เลือกคณะเศรษฐศาสตร์ครับชอบวิธีการแบบเศรษฐศาสตร์วิธีการเครื่องมือแบบเศรษฐศาสตร์ชอบมากแต่ก็ชอบสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วก็เลยแทนที่เราจะเรียนเศรษฐศาสตร์เพื่อเอาเครื่องมือนี้ไปใช้จัดสรรทรัพยากรเงินทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรต่างๆก็เอามาจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติแทนพี่สนใจมาตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้วนะฮะก็สนใจเรื่องข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมมาเรื่อยๆการเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้ไปออกค่ายได้ไปลงพื้นที่ได้ไปเห็นข้อมูลที่เราไม่เคยเห็นพอเรามาทำค่ายคือต้องเล่าเรื่องนี้ให้กับชาวค่ายฟังเราก็ต้องไปหาข้อมูลไป research ไปนั่งฟังตามสัมมนาเอาตำราวิชาการมานั่งอ่านมันก็เลยมีข้อมูลความรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วก็มองโลกแง่จริงมากขึ้นนะครับเด็กๆเราอาจจะมองเอ่อ การช่วยโลกเป็นเหมือนความฝันที่สวยงามครับ แต่ว่าพอเรามาเรียนสิ่งพวกนี้เรารู้ว่าเออแล้วทางจะไปสู่มันจะเป็นยังไงได้บ้างอยากให้โลกไม่ร้อนทำยังไงได้บ้าง ทำไงอะ แล้วพวกเราจะรู้ได้ไงว่าต้องทำยังไงครับแต่ว่าพอเรามาเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นก็จะรู้ว่าอ๋อปัญหามันเกิดจากอะไรจากจากคาร์บอนคาร์บอนจะปล่อยจากที่ไหนได้บ้างแล้วเราสามารถหยุดจากการปล่อยแหล่งแหล่งไหนได้บ้างครับมันก็จะเห็นทางแก้ปัญหาที่เป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น พี่ว่าอย่างช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นช่วงนั้นนะครับอย่างเช่นพอเราทำค่าย สิ่งสำคัญของการทำค่ายคือ การเอาเรื่องมาบอกคนคือเอาใช้คำว่าเราพยายามจะสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ร่วม ร่วมค่ายดังนั้น จะบอกเขาอะไรเขาล่ะยุคนั้นก็คือแบบอย่าใช้กล่องโฟมอย่าใช้ถุงพลาสติก basic basic เลยครับ แล้วเราล่ะ ถ้าเรายังจะใช้อย่างหน้าด้านๆใช้กัน ทั่วไปแล้วจะบอกอะไรเขาได้ครับอย่างชมรมที่พี่อยู่ครับชมรมอนุรักษ์ของจุฬาเองเนี่ยก็จะไม่ทำงานเคลื่อนไหวรุนแรงคือจะเป็นแนวสร้างจิตสำนึกสร้างกำลังใจให้กับคนไปครับโดยที่เพราะเราเชื่อว่าเด็กมหาลัยคนนึงเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอก เราจะเปลี่ยนโลกได้ไงคนจะสร้างเขื่อนแล้วเด็กมหาลัยที่ก็อ่อนต่อโลกมากๆจะหยุดเขื่อนได้ยังไงวะ ก็ได้แต่มีความฝันพี่อ่านหนังสือพิมพ์เจอข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวที่มีเด็กค่ายคนหนึ่งเหมือนพวกเราเลยฮะเด็กค่ายคนหนึ่งที่อยากแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเขาก็เก็บความชอบนั้นไว้แล้ววันหนึ่งเขาก็ เป็นผู้บริหารใหญ่ของบริษัทลงทุนหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือว่าเขาก็ออกกฎว่าทุกโรงงานจะมาขอกู้กับเขาเนี่ยต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียในโรงงานก่อนถึงจะให้กู้ครับซึ่งวันนั้นเนี่ยกฎหมายสิ่งแวดล้อมยังไม่มีออกนะครับพี่รู้สึกว่าเอ้ยเคสนี้มันมันเจ๋งมากเลยครับถ้าคุณยังเก็บ ถ้าคุณยังเก็บไฟคุณยังเก็บความหวังอะไรบางอย่างถึงวันนั้นได้คุณจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มหาศาลมากเราก็เลยคิดว่าโอเควันนี้เราจะเพาะเชื้อนี่แหละให้กับคนทุกคน ก็เลยพยายามเลือกงานที่คิดว่าทำแล้วมันจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้จริงๆครับ ก็เลยเป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเป็น เอ็น จี โอ มาก่อนนะครับเพื่อพิสูจน์ความเชื่อนี้ครับ คือสมัยเด็กๆอะพี่เด็กเมืองมาก เด็กเมืองก็คือเด็กที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละไม่ค่อยไปเที่ยวไหนหรอก แล้วก็ ไปเรียนกลับบ้านนะครับชีวิตอยู่ในกล่องอะเออถ้าจะเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็เข้าใจจากการเรียนจากการดูทีวี ซึ่ง ก็ง่ายมากสรุปบทสรุปมันง่ายมากนะครับ ป่าไม้หายไปเพราะว่าชาวเขาตัดป่า สัตว์ล่าสัตว์หายไปเพราะว่ามีนายพรานมายิง น้ำเสียเพราะว่าโรงงานปล่อยลงสู่แม่น้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างข้อสรุปที่มันง่ายมากครับ แต่ว่าพอเราไปไปออกค่ายไปอยู่ในพื้นที่จริง ๆ ก็พบว่าเอ้ยโลกไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ปัญหามันซับซ้อนมากนะครับ มันก็ได้เห็นว่าเอ้ยจริงๆปัญหาจริงมันคืออะไร ใครกันแน่ที่เป็นต้นตอ แล้วก็พบมักจะพบว่า สาเหตุของปัญหาไม่ใช่แค่ชาวเขาโรงงานอุตสาหกรรมหรือนายพรานแต่ว่า พวกเราล่ะสาเหตุหนึ่งที่ที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับชีวิตเด็กในเมืองมันจะไปรู้อะไรนะฮะว่าน้ำมาจากไหนครับ น้ำมาจากก๊อกเลยใช่ป่ะเอออาหารก็มาจากห้าง เราไม่รู้หรอกว่า น้ำ โอเค จากต้นตอจากก๊อกมันมาจากไหน จากแม่น้ำโอเค แล้วจากแม่น้ำมาจากไหนวะ มาจากป่าแล้วป่ากับน้ำมันสัมพันธ์กันยังไง แต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ไปไปเดินป่า ได้ไปฟังพี่ๆวิทยากรเขาเล่าว่าความสัมพันธ์ระหว่างระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยองค์รวมของมันคืออะไรบ้าง คนอยู่ตรงไหนในนั้น แล้วก็ธรรมชาติทำงานอย่างไร เราสัมพันธ์กันอย่างไร มันก็รู้สึกว่าเข้าใจโลกมากขึ้นนะครับ คนสมัยก่อนคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราหรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับเขารู้จักธรรมชาติดีมาก เขาเข้าป่าไปมีพร้าเล่มเดียวก็อยู่รอดได้ แล้วก็รู้ว่าจะเอาชีวิตตัวรอดยังไงในป่า ต้นไม้ทุกต้นก็รู้จัก สัตว์ก็รู้จัก รู้จักพฤติกรรมของมัน รู้จักว่าต้นไม้แต่ต้นนิสัยใจคอเป็นยังไง ซึ่งนั่นแหละคนสมัยโบราณไม่ต้องเรียนในวิทยาหรอกเขาก็เข้าใจมันได้ แต่พอคนยุคนี้เราย้ายมาอยู่ในเมือง เราอยู่ในกล่องเราก็ถูกตัดขาดจากสิ่งนั้น เราก็ไม่เข้าใจมัน วิธีการหนึ่งก็คือ อยู่กับป่าบ่อยๆครับมันเข้าป่าบ่อยๆแต่เข้าป่าไปอ่ะไปอย่างตัวเล็กๆ ไปอย่างนอบน้อมไม่ใช่ขับรถโฟร์วีลขนาดใหญ่ลุยบุกตะบันเข้าไปเพื่อไปเพื่อพิชิตพิชิตป่าครับ ถ้าตอบแบบเว่อร์ๆเลยนะครับ ก็คือว่า รู้สึกว่าชีวิตเราเคารพคนอื่นมากขึ้นนะครับ พอไปอยู่ในป่าเห็นระบบของป่า เราจะเห็นว่าทุกหน้าที่ทุกชีวิตมีความหมายครับต้นไม้ทุกต้นมีชื่อนะ มีชื่อ ไม่ใช่ชื่อต้นไม้เออต้นเล็กๆก็มีชื่อของมัน มีหน้าที่ของมัน แล้วก็ ทุกคน ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติเกื้อกูลกันส่งเสริมกัน และเป็นส่วนหนึ่งในภาพใหญ่เสมอครับ มีค่าเท่าๆกันด้วย นั่นทำให้เรารู้ว่าเเราก็เป็นหนึ่งในนั้น และพอกลับมาที่เมืองก็พบว่าทุกคนทุกชีวิตที่นี่ก็เป็นเหมือนในป่าครับ เราต่างเป็นหนึ่งชีวิตในนั้น เราแตกต่างกัน ซึ่งถูกแล้วป่ามันต้องต่างกันมันถึงสร้างสมดุลซึ่งกันและกัน ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเคารพทุกคน เราเคารพทุกอาชีพ เราเคารพทุกความแตกต่าง เพราะว่านั่นแหละจะทำให้สังคมมีความหลากหลาย แล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ